สวัสดีครับท่านผู้ชมครับอาจารย์เช้า Channel มาพบกับท่านอีกแล้วนะครับวันนี้พาเข้าป่าหน้าฝนครับเข้าป่ามานี่ยุงทั้งยุงทั้งแมงวีเยอะมากนะครับแต่ว่าถ้าชอบสมุนไพรก็ต้องไปเข้าป่าครับวันนี้มาเจอดงใหญ่ของ ต้นที่หลายท่านเห็นแล้วก็อาจจะเรียกว่าต้นบุกหรือเปล่าหรือว่าต้นอีลอกหรือไม่อะไรเงี้ยนะครับแต่แท้ที่จริงแล้ว ต้นที่เห็นนี้นะครับดูลักษณะใบลักษณะกอแล้วเนี่ยพวกนี้เขาเรียกว่าต้นอุตพิดครับอุตพิดเนี่ยผมรู้จักตั้งแต่เป็นเด็กแล้วนะครับเพราะว่าผู้ใหญ่จะบอกว่าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอ็งอย่าเข้าไปใกล้นะครับถามว่าทำไมล่ะอ้าวถ้าเอ็งไปจับเนี่ยนะไปโดนยางโดนอะไรมันเนี่ยระวังจะคันนะคันตามมือตามที่โดนเลยล่ะถ้าหากว่ายางมันมาโดนตาเนี่ยบอดเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยพ่อแม่ผู้ใหญ่ของเราเนี่ยเวลาเข้าป่าจะบอกว่าถ้าเป็นดอกอุตพิดก็อย่าเข้าไปใกล้นะครับอีกเรื่องหนึ่งก็คือว่าอุตพิดนี่เวลาออกดอกนี่ดีนะครับที่ผมเข้ามานี่ดอกยังไม่ออกเพราะฉะนั้นก็เลยยังไม่มีกลิ่นอะไรนะครับแล้วก็เวลาออกดอกเนี่ยกลิ่นจะเหม็นมากครับนะเพราะฉะนั้นบางทีเขาจึงเรียกว่าขี้ผู้เฒ่านะฮะบางทีเรียกก็ขี้ผู้เฒ่าบางบ้านนะบางพื้นที่เพราะฉะนั้นอุตพิดเนี่ยจึงเป็นพืชที่ คนไทยก็แพ้กลิ่นครับไม่ค่อยนิยมเท่าไหร่นะครับแต่ว่าจริงๆแล้วอุตพิดเนี่ยมันไม่ใช่เป็นวัชพืชนะมันทำเป็นไม้ประดับได้แล้วก็มีสรรพคุณทางสมุนไพรด้วยนะครับสรรพคุณของอุตพิดก็คือ ไปดูตามตำราเนี่ยเขาบอกว่าในอินโดนีเซียเขาจะใช้หัวอุตพิดเนี่ยนะครับใช้เป็นยาแก้ไอแก้หอบแก้หืดนะหัวมันนะเดี๋ยวขุดหัวขึ้นมาดูนะครับแล้วก็ใช้กินกับกล้วยนะครับรักษาโรคปวดท้องได้อันนี้รากนะครับรากของอุตพิดนะครับเดี๋ยวได้เห็นหัวด้วยเห็นรากด้วยนะครับรากอุตพิดมีฤทธิ์เป็นยากระตุ้นใช้รักษาโรคริดสีดวงทวารนะครับหัวของอุตพิดเนี่ยเอามาต้มกับน้ำเนี่ยดื่มเป็นยากัดเถาดานในท้องนะครับถ้าท้องรู้สึกแข็งเป็นเถาเป็นดานแล้วก็ นี่แหละครับหัวอุตรพิษเนี่ยอุตพิษนะไม่ใช่อุตรพิษนะอุตพิษนะครับก็เอามาต้มกินนะครับก็จะสามารถแก้ท้องเป็นเถาเป็นดานได้นะครับในบังกลาเทศเนี่ยเขาบอกว่าใช้อุตพิษเนี่ยแหละครับเป็นยาแก้โรคเกี่ยวกับความผิดปกติในลำไส้เช่นท้องเสียลำไส้อักเสบบิดมวนบิดท้องนะครับท้องเสียเป็นบิดเนี่ยพวกนี้นะครับเขาใช้กันนะครับหัวของอุตพิษใช้เป็นยากัดฝ้าหนองนะครับแล้วก็ใช้สมานแผลได้นะครับโดยเอาไปหุงเป็นน้ำมันเอาไว้มาใส่แผลก็ยังได้เลยนะครับหุงก็น้ำมันนะฮะแล้วก็ตำรายาพื้นบ้านยังบอกว่าอุตพิษเนี่ยนะครับเอาไปผสมกับใบหญ้าขัดมอนแล้วก็ข้าวสวยอย่างละเท่าๆกันนำมาหมกใส่ไฟให้สุกแล้วก็นำมารวมกันเอาไปพอกใส่ฝีนะครับเป็นตรงไหนก็ได้ครับคือรับรองว่าคืนเดียวหัวหลุดออกมาเลยนะครับคือการรักษาฝีเนี่ยมันมีอยู่วิธีเดียวครับคือต้องให้หัวแตกหรือหัวหลุดออกมาถ้าไม่งั้นไม่มีทางหายนะครับนะไม่มีทางหายเพราะฉะนั้นอุตพิษเนี่ยช่วยได้ครับแต่ว่าจะต้องไปอาศัยใบขัดมอนด้วยนะแล้วก็ข้าวสวยด้วยนะครับรากใช้เป็นยาทาภายนอกแล้วก็กินรักษาพิษงูได้นะครับรากนะทาภายนอกได้กินรักษาพิษงูนะครับใบของอุตพิษอีกรอบหนึ่งนะครับใช้อังกับไฟแล้วก็นำมาประคบแผลน้ำร้อนลวกได้นะครับนะแต่ว่าอุตพิษเนี่ยเขาจะเกิดขึ้นตามฤดูกาลไม่ได้เป็นทั้งปียกเว้นว่าเอาไปขายเป็นไม้ประดับนะครับในบางประเทศมีประเทศไทยก็มีเหมือนกันนะครับบางร้านก็เอาไปขายเป็นไม้ประดับดอกเขาเนี่ยยังไม่ออกครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเพื่อไม่ให้ท่านผู้ชมผิดหวังก็จะเอาดอกมาขึ้นหน้าจอให้เห็นนะครับนั่นแหละครับดอกอุตพิษหรือว่าขี้ผู้เฒ่าเอาละครับวันนี้เรามาเจอดงอุตพิษเดี๋ยวออกดอกแล้วจะพามาดูอีกสักรอบหนึ่งก็แล้วกันนะครับนะวันนี้ผมก็เพื่อที่จะให้ท่านผู้ชมเห็นหัวเขาผมก็ไปจับต้นด้วยนะฮะสงสัย อาจจะเจออาการคันขึ้นมาหรือเปล่าไม่รู้เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังในคลิปต่อไปนะครับเอาละครับวันนี้ชอบก็กดไลค์ใช่ก็กดแชร์ครับสมุนไพรใกล้บ้านอาจารย์เช้า Channel สวัสดีครับ